นับถอยหลังเริ่มต้นชีวิตคู่ คู่รักต่างวัย ควงคู่ถ่ายพรีเวดดิ้งหวาน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับอดีตหนุ่มสุดฮอตในยุค 90 เต๊ะ ศตวรรษ กับแฟนสาวนอกวงการ แจ็คกี้ แพรวไพลิน โดยในวันนี้เราจะพาไปชมภาพพรีเวดดิ้งของทั้งคู่กันค่ะ ขอแสดงความยินดีกับอดีตหนุ่มสุดฮอตในยุค 90 เต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกร ที่มีข่าวว่ากำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกันในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ กับแฟนสาวนอกวงการ แจ็คกี้ แพรวไพลิน สาวสวยดีกรีแอร์โฮสเตสสายการบินดัง ซึ่งคู่นี้อายุห่างกันกว่า 11 ปี ล่าสุดมีรายงานว่า เต๊ะ ศตวรรษ เตรียมจูงมือแฟนสาวแจ็คกี้เตรียมจดทะเบียนสมรสในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เขตวังทองหลาง และกำลังจะมีงานแต่งในช่วงบ่ายวันที่ 22 ตุลาคม ที่คริสตจักรที่ 2 สามย่าน และล่าสุดว่าที่บ่าวสาวก็ได้ควงแขนกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหรู สาดออร่าความสวยความหล่อเหมาะสมกันราวกิ่งทองใบหยกเลยล่ะค่ะ